เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 ในหลวงได้เสด็จมาเยี่ยมเยียนประชาชนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนูรู้สึกปลื้มปิติและยิ้มทั้งน้ำตา สองหูของหนูได้ยินเสียงของประชาชนดังกึกก้องว่า ทรงพระเจริญ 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 พระองค์ท่านคือในหลวงของเรา พระองค์ท่านทำให้บ้านที่หนูอยู่เป็นดินแดนสวรรค์ พระองค์ท่านทำให้ท้องนาสีน้ำตาลกลายเป็นสีเขียวขจี พระองค์ท่านทำให้แม่น้ำที่แห้งขอดเป็นแม่น้ำที่สมบูรณ์ และยังมีพระราชกรณียกิจอีกมากมาย ที่พระองค์ท่านตั้งพระทัยทำให้ลูกๆด้วยหยาดเหงื่อของท่านเอง หนูรู้สึกดีใจมากและรู้สึกภูมิใจที่สุดที่ได้เกิดเป็นคนไทย ได้อยู่ใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่าน การให้ของพระองค์ท่าน คือของขวัญอันล้ำค่าของแผ่นดิน